โรงเรียนเรานะครับมีปัญหาในเรื่องของการเรียนแบบออนไลน์นะครับคือนักเรียนเนี่ยมากกว่า 70% ที่ไม่มีเครื่องมือในการเรียนแบบออนไลน์นะครับก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือไม่มีโทรศัพท์ ดังนั้นโรงเรียนเราก็จะใช้วิธีการเรียนแบบ on hand นะครับเป็นกล่องความรู้ได้ทำแล้วก็ได้ทดลองได้สรุปก็จะเกิดความสนุกแทนที่เขาจะต้องมานั่งอ่านก็น่าเบื่อใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมนายชำนาญสังทองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศิลามูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ก็ในช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนเราก็ได้ปิดคือนักเรียนไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับค่อนข้างแรงที่นี่นะครับเป็นโควิดกันเยอะมากเราก็สำรวจผ่านGoogle Form นะครับผลปรากฏว่าก็นักเรียนไม่มีความพร้อมส่วนใหญ่จะไม่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มีแต่ว่าไม่สามารถไม่มีเงินนะครับที่จะชำระค่าอินเทอร์เน็ตในการเรียนได้นะครับเพราะว่ามันต้องเรียนทุกวันแล้วก็เสียค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยทราบว่านักเรียนเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับไม่ถึง 30% นะครับเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ในการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ เราได้ทำ PLC กันในหมู่เพื่อนครูนะครับและผู้บริหารนะครับก็ได้ช่วยกันคิดวิธีการแก้ปัญหาโดยที่เราได้เลือกใช้นะครับกล่อง Learning Box เป็นกล่องความรู้ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์นะครับวัสดุต่างๆแล้วก็จะประกอบด้วยบุ๊กเล็ตนะครับซึ่งเป็นคู่มือของการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการทำกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เขาก็จะได้ลงมือทำเองนะครับประดิษฐ์เครื่องมือในการทดสอบเรื่องแรงเสียดทานเป็นพื้นเรียบพื้นหยาบพื้นหยาบมากนะครับแล้วเขามาทดลองปล่อยวัตถุนะครับให้มันเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยเขาก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุในพื้นใดเนี่ยมันจะได้เคลื่อนที่ได้ดีนะครับหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ยแล้วเขาก็จะมาสรุปนะครับในเรื่องของแรงเสียดทานเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาเห็นภาพที่ชัดเจนจากการลงมือทำแทนที่เขาจะต้องมานั่งอ่านก็น่าเบื่อใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาได้ลงมือมาเริ่มตั้งแต่ประดิษฐ์ก่อนเลยนะครับทำเครื่องมือที่จะมาทดลองแล้วก็ค่อยมาทดลองนะครับแล้วค่อยมาสรุปผลในภายหลังเนี่ยก็จะเกิดความสนุกมากกว่าการเรียนที่เป็นปกติคืออ่านแล้วก็ตอบ อุปกรณ์นะครับวัสดุอุปกรณ์เนี่ยอาจจะมีไม่ครบทุกอย่างนะครับตามตัวชี้วัดที่เราต้องการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้นะครับสาเหตุก็คือว่างบประมาณนะครับในการจัดหาเนี่ยครับมันไม่เพียงพองบประมาณก็คือจะมาเป็นรายหัวนะครับเช่นของเด็กประถมก็จะเป็น 1,700 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าน้อยใน1ปีการศึกษานะครับต่อคนเนี่ย1,000 กว่าบาทก็ถือว่าน้อยมากครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะเอางบนั้นทั้งหมดเนี่ยมาทำกล่องนี้เนี่ยกล่องอย่างเดียวเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับมันจะต้องมีการบริหารจัดการในฝ่ายต่างๆก็เลยใช้ว่ากล่องนี้จะเรียนเรื่องอะไรบ้างอันนี้คือเรื่องอะไรบ้างแล้วนั้นก็มาหมุนเวียนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เราไม่สามารถซื้อแจกให้ทุกคนได้เราทำไม่ไหวครับ ถ้าเรามีงบเพียงพอเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะจัด Learning Box ให้กับทุกคนได้นะครับแล้วก็จัดได้อย่างครบถ้วนนะครับหมายถึงว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่จะเรียนในแต่ละกลุ่มสาระวิชาเนี่ยนะครับผมว่ามันจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับในการใช้กล่อง Learning Box เพื่อจะเรียนรู้ผ่าน Active Learning นะครับให้เด็กได้ลงมือทำกล่องนี้จะสามารถใช้ได้ทั้งในช่วงที่เป็นโควิดและไม่เป็นโควิดนะครับถ้าไม่เป็นโควิดเนี่ยเด็กก็ได้เรียนรู้ที่บ้านเพิ่มเติม ผู้ปกครองแถวนี้นะครับก็จะเป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นแรงงานที่อยู่ใน โรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้จะเยอะมากทำให้ ผู้ปกครองเหล่านี้ครับไม่มีเวลาที่จะควบคุมดูแลนักเรียนในช่วงเวลาทำการก็จะมาดูได้ในช่วงที่เป็นช่วงเย็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาในการเรียนรู้ของเด็กนะครับเมื่อเราใช้กล่อง Learning Box เข้าไปเนี่ยผู้ปกครองก็สามารถที่จะให้เด็กทำในช่วงเวลาใดก็ได้นะครับมันก็ช่วยทำให้การเรียนรู้เนี่ยดีขึ้นโดยที่ครูที่โรงเรียนเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นโค้ชในการที่จะให้ความรู้ผู้ปกครองว่าจะไปนำนักเรียนทำกิจกรรมได้อย่างไรให้เกิดการเรียนรู้นะครับตามตัวชี้วัดต่างๆของแต่ละรายวิชาครับ พอขณะที่เปิดมานะครับ2 สัปดาห์แรกเนี่ยทางโรงเรียนก็เช็คความพร้อมนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยหายไปประมาณเทอมหนึ่งเลยเนาะในส่วนของป.1 เนี่ยก็จะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะที่สุดเพราะว่าในช่วงที่เป็นอนุบาลนะครับก่อนที่ขึ้นป.1 เนี่ยเขาก็เรียนการอ่านมาในระดับเบื้องต้นนะครับแล้วพอหยุดไป1เทอมเนี่ยเขาก็ลืมหมดแล้วครับในเรื่องของการสะกดคำกอากาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องมานั่งเริ่มเหมือนเริ่มใหม่เลยนะครับโดยที่ เวลามันได้ผ่านไปแล้ว1เทอมนะครับเหมือนกับเราเริ่มช้าจะทำให้การเรียนรู้ในการอ่านเนี่ยต่ำกว่าปกติลงไปเยอะมากครับ ในช่วงประถมต้น ประถมปลายเนี่ยก็มีงานส่งคุณครูเนี่ยตลอดทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็เหมือนเด็กได้เรียนรู้ไปตาม ระยะเวลาในเบื้องต้นอยู่บ้างแล้วล่ะแต่ในความเป็นจริงเนี่ย การเรียนคงความรู้คงไม่เต็มที่แน่นอนนะครับโรงเรียนก็จะกังวลนะครับว่า เด็กจะไปเรียนต่อเนี่ยจะมีปัญหาไหมนะครับแต่ก็คิดว่าแต่ละโรงเรียนก็คงจะเจอปัญหาเดียวกันเนี่ยครับเด็กคงจะเรียนได้ช้านะครับก็คือเกิดภาวะถดถอยในเด็กนะครับ